วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องมิสเตอร์แบร์กับรอยเท้าปริศนา เช้าวันหนึ่งมิสเตอร์แบร์แคโรและเจ้าตูบออกไปผจญภัยในป่าพวกเขาพบรอยเท้าประหลาดบนพื้นดิน
รอยเท้าอะไรนี่ แคโรถาม
ไม่รู้เหมือนกัน มิสเตอร์แบร์ตอบ มันแปลกมากเกินกว่าจะเป็นรอยเท้าของสัตว์ป่าทั่วไป พวกเขาเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆจนถึงถ้ำลึกลับ เราจะเข้าไปดูไหม มิสเตอร์แบร์ถาม
ฉันกลัว แคโรพูด
ไม่ต้องกลัวฉันอยู่กับเธอ มิสเตอร์แบร์พูด มิสเตอร์แบร์แคโรและเจ้าตูบเข้าไปในถ้ำถ้ำมืดมาก พวกเขาใช้ไฟฉายส่องทาง ในที่สุด พวกเขาก็พบต้นตอของรอยเท้าปริศนามันคือหุ่นยนต์ขนาดใหญ่
นี่มันอะไรกัน แคโรอุทาน
ไม่รู้เหมือนกัน มิสเตอร์แบร์ตอบ แต่ดูเหมือนว่ามันจะถูกทิ้งไว้ที่นี่นานแล้ว พวกเขาสำรวจหุ่นยนต์พบว่าหุ่นยนต์มีปุ่มอยู่ที่หน้าอก
ลองกดปุ่มดูไหม แคโรถาม
มิสเตอร์แบร์กดปุ่มทันใดนั้นหุ่นยนต์ก็ลืมตาขึ้น สวัสดี หุ่นยนต์พูด เธอเป็นใคร มิสเตอร์แบร์ถาม ฉันชื่อโรบอท หุ่นยนต์ตอบ ฉันมาจากดาวอังคาร
ดาวอังคาร แคโรอุทาน
ใช่แล้ว โรบอทตอบ ฉันมาที่นี่เพื่อสำรวจดาวโลกแต่ยานของฉันเกิดขัดข้องฉันเลย ต้องอาศัยอยู่ในถ้ำนี้ มิสเตอร์แบร์แคโรและเจ้าตูบรู้สึกทึ่งพวกเขาคุยกับโรบอทเป็นเวลานาน พวกเธอจะช่วยฉันซ่อมยานได้ไหม โรบอทถาม แน่นอน มิสเตอร์แบร์ตอบ มิสเตอร์แบร์แคโรและเจ้าตูบพากันพยายามที่จะซ่อมยานของโรบอททั้งสามใช้เวลานานมากในการซ่อม จนยานอวกาศนั้นสามารถใช้งานได้เย่เย่ยานสามารถใช้งานได้แล้ว ฉันอยากกลับดาวของฉันแล้ว โรบอทพูดแบบดีใจมากๆ นั้นไงเจ้านายของฉันมาแล้ว
ใครกันเหรอหน้าตาแปลกๆ แคโรจ้องมองอย่างตะลึง
สวัสดีทุกคนฉันชื่อจิมทุกคนบนดาวโลกเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว ขอบใจทุกๆท่านมากๆเลยที่ช่วยซ่อมยานให้พวกเรา เพราะพวกเราติดอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้ว โรบอทรีบสั่งสัญญาณไปดาวเราเร็ว ได้เลยครับโรบอทรับคำสั่ง
ณ ดาวอังคาร สัญญาณมาแล้วจากดาวโลกเจ้าหน้าที่หน่วยรับสัญญาณที่ดาวอังคารตะโกน ส่งยานไปรับจิมเดี๋ยวนี้เลยเสียงจากหัวหน้าดาวอังคารสั่ง
ณดาวโลก ยานมาแล้วท่านจิมทางนี้นี้ โรบอทโบกมือให้ยานแม่ที่มารับ ฉันไปก่อนนะมิสเตอร์แบร์แคโรเจ้าตุกขอให้โชคดีนะจิมกล่าวลา
โชคดีบนดาวอังคารนะแคโรกล่าว
และแล้วจิมมนุษย์ต่างดาวก็นั่งยานกลับไปดาวอังคารพร้อมกับโรบอทหุ่นยนต์อารักขาของเขา สรุปแล้วรอยเท้าลึกลับนั้นก็เป็นของมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวอังคาร อันไกลโพ้นจากโลกของเราถึงมันจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่มิสเตอร์แบร์ก็ดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อระหว่างดาว และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง